สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ ตัวรองก็คือ สาม กับ หก เราเน้นรูดตัวเด่นเอานะ แต่ถ้าเราวางแนวทางไว้ให้ก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้า ตัวรองก็ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามตัวก็ เจ็ดสองหนึ่ง สองสามสี่ หกสามสอง หนึ่งหกหก สองสามเก้า กับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าหกหกเก้า สามหกหกสาม สองหกหกสอง นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมมาลงไปซื้อดาวโจนส์เช้าด้วยเด้อ สี่ตัวนี้นะ เผื่อมันออกสลับกันนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า แปด กรกฎาคม ตัวเด่นก็คือ เก้า ตัวรองก็คือ หนึ่ง ตัวเด่นเนี่ย เก้า กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ ห้า กับ สาม นะคะ วันนี้เราลงคลิปมันจะต่างกันดาวโจนส์ ห้า กับ สาม เด้อ เราลงอีกช่องหนึ่ง ช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ มันจะต่างกันตรงที่ ห้า กับ สาม เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเก้า เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งสาม ศูนย์เก้าแปด หนึ่งห้าสาม สามสามห้า เก้าหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งแปด จับคู่ก็ เก้าหนึ่งหนึ่งสาม เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สามห้าห้าสาม เก้าห้าห้าเก้า นะคะ อย่าลืมเอาขึ้นไปซื้อดาวโจนส์ วี ไอ พี ด้วยนะนี่ เลขมันตรงกันก็ซื้อ จับตัวที่มันต่างกันนะขึ้นไปซื้อนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเนาะ คำเตือนจากทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องมุนน้ำเพชรพารวยด้วยนะคะ ช่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม เราเน้นแต่ตัวเด่นนะคะ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นทั้งสองแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ